สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ วันนี้แม่บ้านขายพระนะคะพี่จ๋าวันนี้แม่บ้านค่ะพี่พบกันกับ EP 1074 กันแล้วนะคะ ฝากพี่ๆค่ะที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยค่ะ ช่องทางสำหรับการติดต่อนะคะพี่ 0849158065 จัดส่งฟรีมีเก็บปลายทางค่ะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์ค่ะพี่ เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์ค่ะ แอดไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะคะ สะดวกปลายทางค่ะพี่จ๋าโทรกันเข้ามาทิ้งที่อยู่ไว้เดี๋ยวแม่บ้านจัดส่งพัสดุให้ค่ะ EP ที่ 1074 เช้าวันที่ 15 มกราคม 2568 ค่ะ วันนี้แม่บ้านก็มีพระมาพี่ๆได้รับชมกัน 1 ชุดค่ะ หมายเลขที่ 1 เป็นพระผงสุพรรณค่ะพี่จ๋า ผงสุพรรณหมายเลข 1 ค่ะ ผงสุพรรณเนื้อเก่าสวยค่ะพี่จ๋าหมายเลขที่ 1 นะคะพี่ แบ่งปันพี่ๆ FC ค่ะพระผงสุพรรณหมายเลข 1 นะคะพี่จ๋า600 บาทค่ะ หมายเลขที่ 2 เป็นผงสุพรรณเช่นกันค่ะพี่จ๋าหน้าตามาชัดสวยนะคะพี่ ผงสุพรรณหมายเลข 2 ค่ะ หน้าตามาชัดสวยนะคะพี่จ๋าเบอร์ 2 เก่าสวยค่ะพี่ แบ่งปันอยู่ 700 บาทหมายเลขที่ 2 ค่ะ หมายเลข 3 ค่ะพี่จ๋า3เป็นพระปิดตาเนื้อผงหลังแบบค่ะ ปิดตาเนื้อผงหลังแบบหมายเลข 3 ค่ะ เบอร์ 3 เก่าสวยค่ะพี่จ๋า พระปิดตาหมายเลข 3 นะคะพี่ แบ่งปันอยู่ที่ 600 บาทค่ะ หมายเลข 4 เป็นเหรียญหลวงพ่อครนวัดบางแซะค่ะพี่จ๋า เหรียญหลวงพ่อครนวัดบางแซะนะคะพี่ เก่าสวยนะคะพี่จ๋า เหรียญหลวงพ่อครนวัดบางแซะค่ะ หมายเลขที่4แบ่งปันพี่ๆ FC ที่700บาทค่ะหมายเลข5เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงวัดวิหารรุ่นแรกค่ะพี่จ๋ารูปหล่อหลวงพ่อแดงค่ะพี่พ่อแดงหล่อโบราณนะคะพี่จ๋า หลวงพ่อแดงวัดวิหารค่ะ เป็นรูปหล่อโบราณค่ะพี่ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าหลวงพ่อแดงนะคะพี่แบ่งปันอยู่ที่600บาทค่ะหมายเลข3เป็นเหรียญหลวงพ่ออีวัดสัตหีบค่ะพี่จ๋าพ่ออีรุ่นสร้างโรงเรียนเป็นเหรียญหูเชื่อมนะคะพี่ห่วงเชื่อมหูเชื่อมเลยค่ะ มีร่องรอยการจานเก่าชัดสวยค่ะ หลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะคะพี่จ๋าห่วงเชื่อมหูเชื่อมค่ะพี่ เป็นเหรียญรุ่นสร้างโรงเรียนเก่าสวยค่ะ แบ่งปันพี่ๆ FC นะคะพี่จ๋าหมายเลขที่6 700บาทค่ะหมายเลข7เป็นพระรอดเนื้อสีดำค่ะพี่จ๋าพระรอดนะคะพี่ เก่าสวยหมายเลข7ค่ะ แบ่งปันค่ะพี่จ๋าพระรอดหมายเลข7 600บาทค่ะหมายเลข8เป็นพระร่วงหลังรางปืนค่ะพี่พระร่วงหลังรางปืนค่ะคราบสนิมแดงกำลังโผล่ขึ้นมาโชว์ค่ะพี่จ๋า เก่าสวยนะคะพี่ พระร่วงหลังรางปืนนะคะพี่จ๋า ร่องรอยคราบสนิมแดงกำลังโผล่นะคะพี่เก่าๆหมายเลขที่8ค่ะ หมายเลข8ค่ะพี่จ๋าแบ่งปันพี่ๆ FC เบอร์8 600บาทค่ะหมายเลขที่9เป็นพระสมเด็จนะคะพี่จ๋าสมเด็จเก่าเบอร์9เกตทะลุซุ้มค่ะพี่ เก่าสวยหมายเลขที่9นะคะพี่จ๋าพระสมเด็จค่ะ แบ่งปันพี่ FC นะคะพี่จ๋าเบอร์9 600 บาทค่ะ มุมบนเหมือนมีร่องรอยการบิ่นมานะคะพี่จ๋าต้องแจ้งก่อนค่ะพี่ได้มาแบบนี้นะคะพี่จ๋าแบ่งปัน600 บาทค่ะหมายเลขที่10เป็นสมเด็จเช่นกันนะคะพี่จ๋า เนื้อเก่ามากค่ะพี่ สมเด็จเก่าหมายเลข10ค่ะ แบ่งปันค่ะพี่จ๋าเบอร์10นะคะพี่แบ่งปันอยู่ที่600 บาทค่ะ11เป็นพระสมเด็จเช่นกันค่ะพี่จ๋าเนื้อเก่าสวยหมายเลข11ค่ะ เก่าสวยนะคะพี่จ๋าหมายเลขที่11ค่ะ แบ่งปันพี่ FC นะคะพี่จ๋า11แบ่งปัน600 บาทค่ะ12เป็นพระสมเด็จพิมพ์วัดเกตชัยโยค่ะพี่จ๋า หมายเลขที่12ค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าสมเด็จพิมพ์วัดเกตนะคะพี่ หมายเลขที่12แบ่งปันอยู่ที่600 บาทค่ะ13เป็นเหรียญหลวงพ่อช่วงนะคะพี่จ๋าพ่อช่วงวัดบางแพรกใต้ค่ะ เป็นเหรียญเนื้อเงินนะคะพี่ เหรียญหลวงพ่อช่วง2488ค่ะพ่อช่วงวัดบางแพรกใต้ค่ะพี่ เป็นเหรียญเนื้อเงินเก่าๆนะคะพี่จ๋าสภาพก็ผ่านการใช้งานค่ะ หลวงพ่อช่วงแบ่งปันอยู่ที่ 1,800 บาทเป็นเนื้อเงินนะคะพี่หมายเลข14ค่ะ14เป็นพระท่ากระดานนะคะพี่จ๋า ท่ากระดานหมายเลข14เก่าสวยเลยค่ะ พระท่ากระดานหมายเลข14ค่ะ แบ่งปันค่ะพี่จ๋าท่ากระดานแบ่งปันอยู่ที่หมายเลข14นะคะพี่600บาทค่ะ15เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพค่ะ หลวงพ่อเดิมพร้อมเลี่ยมค่ะพี่จ๋าเลี่ยมมาแบบนี้ค่ะพี่ พ่อเดิมมาในเลี่ยมนะคะพี่จ๋า เก่าสวยค่ะพี่หมายเลข15นะคะพี่จ๋ารูปหล่อพ่อเดิมค่ะแบ่งปันอยู่ที่600บาทค่ะ16เป็นตลับยาหม่องหลวงพ่อเต๋ค่ะพี่จ๋าพ่อเต๋คงทองค่ะพี่เป็นตลับยาหม่องหลวงพ่อเต๋หลังติดหนังเสือค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋า พ่อเต๋หลังติดหนังเสือนะคะพี่แบ่งปันอยู่ที่600บาทค่ะหมายเลข17ค่ะพี่จ๋า17เป็นเหรียญ หลวงพ่อวังนะคะพี่จ๋าครูบาวังค่ะพี่วัดบ้านเด่นค่ะปี2506นะคะพี่ หมายเลข17ค่ะพี่จ๋าครูบาวังนะคะพี่เป็นเหรียญครูบาวังวัดบ้านเด่นปี06ค่ะ จังหวัดตากนะคะพี่ หมายเลขที่17ค่ะแบ่งปันอยู่ที่700บาทค่ะ18เป็นพระซุ้มกอมีแร่ดอกมะขามมาโชว์ค่ะพี่จ๋า ซุ้มกอเก่านะคะพี่จ๋าแร่ดอกมะขามโชว์ค่ะพี่มีมาโชว์ให้เห็นนะคะพี่จ๋า เนื้อเก่าสวยพระซุ้มกอค่ะ หมายเลขที่18นะคะพี่จ๋าเบอร์18เก่าสวยค่ะ แบ่งปันค่ะพี่จ๋า600บาทพระซุ้มกอค่ะ19เป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยค่ะพี่จ๋า พ่อฉุยหูเชื่อมนะคะพี่หลวงพ่อฉุย2465ค่ะ หลวงพ่อฉุยหูเชื่อมนะคะพี่จ๋า เก่าสวยค่ะพี่ เหรียญหลวงพ่อฉุยค่ะเป็นเหรียญหูเชื่อมนะคะพี่จ๋าหมายเลขที่ หมายเลข19ค่ะพี่แบ่งปันอยู่700บาทค่ะ20นะคะพี่จ๋าเป็นครุฑหลวงพ่อผาดนะคะพี่ ครุฑหลวงพ่อผาดค่ะ นี่ค่ะพี่จ๋าเป็นครุฑนะคะพี่หลวงพ่อผาดค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋า มีด้านหลังตอกวแหวนรอเรือค่ะพี่จ๋า ใต้ฐานมีโค้ดค่ะ แบ่งปันนะคะพี่จ๋าหลวงพ่อผาดหมายเลข20 600บาทค่ะ21เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะพี่จ๋า หลวงพ่อเงินเก่าสวยค่ะ รูปหล่อพ่อเงินนะคะพี่เนื้อเก่าๆค่ะ แบ่งปันพี่ๆ FC นะคะพี่จ๋า600 บาทหมายเลข 21 ค่ะ 22 ค่ะพี่เป็นปิดตาหลวงปู่ไข่พร้อมการเลี่ยมค่ะ ปู่ไข่หมายเลข 22 นะคะพี่เป็นพระปิดตาค่ะ เลี่ยมไว้ค่ะพี่จ๋าไม่ชัดเจนกราบขอโทษขออภัยนะคะพี่รบกวนพี่ๆ FC โทรหรือทักไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะคะ นี่ค่ะหมายเลข 22 ค่ะพี่จ๋าเป็นพระปิดตาหลวงปู่ไข่ค่ะแบ่งปันอยู่ที่ปิดตา600 บาทหมายเลข 22 นะคะพี่ 23 ค่ะพี่จ๋าเป็น หลวงปู่ทวดหลวงพ่อแดงนะคะพี่จ๋าเป็นหลวงปู่ทวดหลวงพ่อแดงค่ะด้านหลังมีตะกรุดติดข้างนะคะพี่จ๋า ติดตะกรุดแล้วก็มีเพชรหน้าทั่งค่ะพี่ไม่ใช่ข้างกราบขอโทษขออภัยค่ะวัดศรีมหาโพธิ์ค่ะพี่หลวงปู่ทวดหลวงพ่อแดงวัดศรีมหาโพธิ์ค่ะ ด้านหลังนะคะพี่จ๋ามีเพชรหน้าทั่งค่ะพี่อันนี้เจ้าของเขาบอกมานะคะพี่จ๋าแล้วก็มีฝังตะกรุด1ดอกค่ะ หลวงปู่ทวดหลวงพ่อแดงนะคะพี่จ๋า วัดศรีมหาโพธิ์แบ่งปัน600 บาทค่ะหมายเลขที่24เป็นรูปถ่ายหลวงพ่อกวยค่ะพี่จ๋าด้านหลังติดจีวรนะคะพี่จ๋ามียันค่ะพี่ รูปถ่ายหลวงพ่อกวยค่ะรูปถ่ายขาวดำเก่าสวยค่ะพี่จ๋า หลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามค่ะพี่จ๋า เป็นรูปถ่ายพร้อมเลี่ยมค่ะพี่ นี่ค่ะติดจีวรมาด้านหลังนะคะพี่เก่าๆแบบนี้ค่ะ แบ่งปันอยู่ที่700 บาทนะคะพี่จ๋าหมายเลข24ค่ะ25เป็นสมเด็จหลวงปู่นาควัดระฆังค่ะพี่จ๋า มาในเลี่ยมนะคะพี่ หลวงปู่นาควัดระฆังค่ะพี่จ๋าฝังตะกรุดที่ใต้ฐาน2ดอกค่ะ หลวงปู่เทียนวัดโบสถ์ค่ะพี่จ๋าแม่บ้านกราบขอโทษขออภัยค่ะสมเด็จหลวงปู่เทียนวัดโบสถ์ค่ะพี่ ใต้ฐานฝังตะกรุดนะคะพี่จ๋าด้านหลังมีรูปเหมือนหลวงปู่เทียนค่ะ นี่ค่ะพี่จ๋าเก่าสวยเลยค่ะพี่จ๋าหลวงปู่เทียนวัดโบสถ์นะคะพี่ เป็นพระสมเด็จหลังรูปเหมือนค่ะ หลวงปู่เทียนวัดโบสถ์นะคะพี่จ๋ามาแบบเก่าเลยค่ะพี่ มาพร้อมการเลี่ยมนะคะพี่จ๋า ใต้ฐานมีตะกรุดนะคะพี่จ๋าใต้ฐานฝังตะกรุดมา2ดอกค่ะ หมายเลขที่25ค่ะพี่แบ่งปันนะคะพี่จ๋า25แบ่งปันอยู่ที่ หมายเลข25 600บาทค่ะ26เป็นเหรียญหลวงพ่อกลั่นวัดพระญาติค่ะพี่ เหรียญเสมาหลวงพ่อกลั่นค่ะ หลวงพ่อกลั่นวัดพระญาตินะคะพี่จ๋า แบ่งปันที่700บาทเก่าสวยหลวงพ่อกลั่นค่ะ หมายเลข26นะคะพี่27เป็นพระถ้ำเสือค่ะ ถ้ำเสือพิมพ์เล็กองค์เล็กเก่าสวยนะคะพี่จ๋า พระถ้ำเสือนะคะพี่ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าพระถ้ำเสือนะคะหมายเลขที่ ถ้ำเสือหมายเลข27ค่ะแบ่งปันอยู่ที่ถ้ำเสือ600บาทค่ะ28เป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจาโรค่ะ พระอาจารย์ฟั่นอาจาโรนะคะพี่จ๋าหมายเลข28ค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าเหรียญพระอาจารย์ฟั่นปี07รุ่นแรกค่ะ หมายเลขที่28นะคะพี่ แบ่งปันค่ะพี่จ๋าพระอาจารย์ฟั่นหมายเลข28ค่ะ แบ่งปันอยู่ที่800บาทค่ะ29เป็นพระเทิดขนนกนะคะพี่จ๋าพระเทิดขนนกเนื้อชินค่ะ ครับสนิมแดงมีมาโชว์ค่ะพี่จ๋าพระเทิดขนนกค่ะพี่ เก่าสวยนะคะพี่จ๋าพระเทิดขนนกค่ะ แบ่งปันค่ะพี่จ๋า แบ่งปันพี่ๆ FC ค่ะหมายเลข29แบ่งปันอยู่ที่600บาทค่ะ30เป็นพระมเหสวนค่ะพี่จ๋ามเหสวนเนื้อตะกั่วหมายเลข30ค่ะ มเหสวนนะคะพี่จ๋า เนื้อตะกั่วเก่าสวยค่ะพี่ หมายเลข30ค่ะ เก่าสวยนะคะพี่จ๋าพระมเหสวนหมายเลข30ค่ะ แบ่งปันอยู่ที่600บาทค่ะ31เป็นเหรียญหลวงพ่อคงขอบสตังค่ะพี่จ๋าพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะคะพี่เป็นเหรียญขอบสตังเก่าสวยค่ะ เหรียญหลวงพ่อคงค่ะพี่จ๋าห่วงเชื่อมหูเชื่อมนะคะพี่ เป็นพ่อคงขอบสตัง2484ค่ะ แบ่งปันพี่ๆ FC 800 บาทหมายเลข31ค่ะ32เป็นชินราชนะคะพี่จ๋าหลวงพ่อหม่นวัดคลอง12ค่ะพี่ ชินราชหลวงพ่อหม่นวัดคลอง12ค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋า ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์นะคะพี่แจ้งหมายเลขกันเข้ามาค่ะ1องค์2องค์แม่บ้านส่งทุกรายการค่ะพี่จ๋า หมายเลขที่32เป็นชินราชหลวงพ่อหม่นค่ะ ด้านหลังมียันค่ะพี่จ๋า แบ่งปันพี่ๆ FC ค่ะพี่หลวงพ่อหม่นวัดคลอง12 600 บาทค่ะ วันนี้ก็ฝากพี่ๆนะคะที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยค่ะช่องทางสำหรับการติดต่อนะคะพี่ 0849158065 จัดส่งฟรีมีเก็บปลายทางค่ะถูกใจสนใจติดต่อกันเข้ามานะคะพี่วันนี้ก็ขอจบคลิป EP 1074 ไว้เพียงเท่านี้สวัสดีจ้า